พอไหม
ไปไหนคะคนสวย
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปหาอะไร หาใคร
ไปหาเงิน
หาเงิน โอ้โห หางานทำเหรอ หาเงินมาให้ใคร
ให้พ่อ
ให้พ่อกับแม่เหรอ
ค่ะ
เยอะๆนะคะ
ค่ะ
ทำงานอะไรอะ
เอางาน
ทำงานอะไร
งาน งานอะไรก็ไม่รู้
เอา หันมาสิ
อะไร อะไร
โทร
อะไร
โทรศัพท์มา เดี๋ยว
เยอะ
เออ
เยอะ
โอ้โห
แม่รองเท้าแม่หลุดเลย
ไหนไหนดูดิดูดิดูดิ โอ้ย โอ้
แม่
เราเรียวรุดเลยด้วยเนาะ เดี๋ยว ดูดิให้กล้องดูดิ
ลม
ให้กล้องดูดิ
จัง
โอ้ขาดเลย
แม่รองเท้าแม่ขาดแล้ว แม่ทำใหม่นะ แม่เอากาวมาติดนะ